ก็สวัสดีครับผม Folksong Caster และเกมที่เล่นชื่อเกม Battleblock Theater นะฮะเป็นเกมแนว อผจญภัยนะฮะ Adventure นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่โปรดปรานมาพอสมควรแล้วก็ตามที่ประกาศไว้ใน Facebook นะฮะ Facebook Fanpage นะครับจะมีการ cast เกมนี้นะฮะก็ <coughs> โอเคครับจัดให้ครับผมก็มาแล้วครับตามสัญญานะผมก็อาจจะมีการ cast แบบ cast แบบ co-op ด้วยนะครับผสมกันไปนะครับคือผมอันนี้เราจะมาเล่นกัน sample กันทั้งหมด3 chapter นะผม3 chapter นะฮะให้เรามาเล่นกันดูกันเลยดีกว่า ซึ่งผมเล่นมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะผมเล่นมาแล้วส่วนหนึ่ง เราจะมาเล่นใน ระดับ normal นะครับผม โอ้โห มาปั๊บก็น้ำเงินกันเลยนะฮะ สามารถเปลี่ยนสีได้ครับกด Q กด E นะฮะ เราจะมาคลาสสิกนะฮะ สีขาวไปเลย ตอนนี้มีหนวดอยู่หน้าอยู่2หน้านะฮะ หน้ายังมินมากครับ หน้าแบบหน้าเขี้ยวมาก แล้วก็หน้ารูปอะไรเนี่ย หน้าเป็นหน้าเสือดาว เสืออะไรหรือเปล่า แต่ว่าผมเอาคลาสสิกดีกว่านะครับ ไม่ไป โอเคครับ กด enter กันเลยนะครับ เราจะเล่นโลเซลคนเดียวก่อนนะครับผม 5 4 3 2 ตืด อันนี้เพิ่งกลับมาจากไปค่ายนะครับผม ตามที่ประกาศไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ ว่าไปค่ายนะครับ ก็คือกลับมาแล้วนะครับผม โอเค ไป หรือเปลี่ยนหน้าไหมไม่เอาดีกว่า เอาหน้าสี่เหลี่ยมเนี่ย ชอบหน้าสี่เหลี่ยมนะฮะ ก็ตามสภาพครับ น่ารัก น่ารักว่ะ เนี่ยก้มแล้ว น่ารักดี เนี่ย พอเถอะ <laughs> ไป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  โอเค เราจะมาเล่นกัน sample ให้ดูกัน 3 ด่านนะครับผม chapter ที่ 1 Battery ก็ อาจจะมีการคอมมีอากามีการ not responding อยู่นะฮะ ก็โอเค ก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเค ไปกันเลย 1-1
Shall we find some sparkly gems?
เหมือนเราเป็นตัวแสดงอะไปกันลูกชาย เก็บเพชรไปอย่างแรก เย่5 วิ อะไรกันลูก อยากจะเล่นกันเหรอ อยากไม่ต้องอู้วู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  แล้วอ้าวตายเฉย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว no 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 วู้ฮู้ รู้เลยว่ามันล่ามันคืออะไรแป๊บ หวัดดี ผ่านไปแล้วครับ ไปไม่อย่างรวดเร็ว ขึ้นบินแป๊บ ด้านบนมันจะมีของนั่นไงว่าแล้วเชียว เราต้องช่างสำรวจด้วยนะฮะช่างก่อสร้างอะไรนี้ทุยไม่ใช่ โอเคไป ได้เพชร3ชิ้นนะครับ จะประตูจะเปิดออกนะผม แต่ว่าผมจะเก็บให้หมดนะฮะ โอเค อันนี้ก็ได้ A บวกครับได้ไปอีก2แล้วก็รวมเป็นทั้งหมด5เพชรนั่นเอง นะผม โอเค แอด1ซีน2ครับ จัดไปรันชัย ปึ๊บ ปั๊บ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  นั่งแป๊บ เฮ้ยแมวแมวสักหน่อยดิเออแมวแมวแมวเดี๋ยวระเบิดเอา โอเคด้านบนมี อ้อย no โอเคมาแล้ว นี่เดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ ไปต่อครับหลานชาย จึ๊บ27วิ is open ครับแต่ว่าเราจะเก็บเพชรทั้งหมด หวัดดีอุ้ยเอาเออไอ้ดาว หลบไปช่วง โอเคมาแล้ว เจ็บเลย คุณรอผมรอครับแม่ไม่ใช่ละ นี่ no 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 เล่นมาแล้วก็เซียนแล้วนะฮะแม่สุดยอดไปเลยครับ อะไรเหรอตบแม่ง โอ้ย อ้าว มาแล้ว โอ้ no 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 เมื่อกี้เสียนะเนี่ย เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา โอเค อย่าไปทั้งหมดเก็บเพชร บอกเวลาด้วยรวมไปทั้งหมด9อัน โอเค ถึง2,000ไป ไปครับถึง3โอ้ no ร้านชายลงไปลาก่อน โอ้ no no อะไร ไม่ต้องมายุ่งครับไม่ต้องมายุ่ง ทุกคนได้เงินหมดได้เงินหมด ไป ลงไปโอ้ no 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 เอาตายเฉย เอาไปของแร อุ้ย ของแร เอาเลยตายเฉย ไม่ใช่ว่าโดนบึ้มเองนะไม่ใช่แหละ โอ้ ตรงนี้ยังไงเนี่ย โอ้โหไม่ต้องเด้งเยอะโอ้โห2 วิเอง ปับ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  ช่างสังเกตครับแหมมีเพชรอันนี้ บับ อุ้ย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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาเฮ้ย นั่งแป๊บ ผมป้านะตอนนี้ผมกำลังนั่งซุกอยู่ทุย ไปไปไป รู้สึกว่าเอาเรือมาหน่อยสิตรงนี้โอเค no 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 โอเค โอเค ผ่านไปได้ด้วยดี เซนคิวครับ แปะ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 น่า ได้ทั้งหมด8ชิ้นนะครับรวมของเก่าเป็นโหเยอะพอสมควร ของฝาก โอเคครับไปแล้วครับ แล้วก็เวลาจะนอนฮะเราจะมาต่อกันเลยดีกว่า ดูสิ เราขอดูภายนอกก่อนนะฮะ โอเค กลับไป
Find the gems to whisk you away
เงียบเงียบเงียบไม่เหมือนแพ็กแมน แอคซอลเส้นหนึ่ง เออ อุ้ยโอ้โหเต็มเลยเต็มที่เลย เมื่อกี้ตบแล้วก็ร่วงเลยนะ ในตรงนู้นมีเพชร แล้วจะเอายังไงวะ no จะเอายังไงกับเพชรนั่น อย่าหลังไม้ค่อยไอ้นี่ก็ได้ ไม่อย่าค่อยหลังไม้ค่อยเคลียร์ เอาไอ้นี่ให้ได้ก่อน อีนางไม่ไหม้นี่ตัวนี้ให้ได้ก่อน ลงเอาเฮ้ยตัวเองลงไปพวกอุ้ยเข้านะเข้ารังพอดี ว้าวว้าวว้าว ว้าว ไม่เป็นไรครับ ป้ายลานชายอ้าวให้ของอ่ะให้ของ อ่ะให้ของ อ่ะให้เลยอันนี้ให้เลย ว้าว it's wonderful เอ้ยด้านบนมีชี้ลูกศรชี้ มา มีไว้ให้เก็บมา checkpoint โอ้ ว้าว it's open เอาไงต่อวะเอาจะ <laughs> ตรงนู้นมีรู ครูดีมีสกุล เดี๋ยว ว้าวว้าวว้าว checkpoint checkpoint เก็บธงก่อน ว้าวว้าว no no นี่ด้านบนมันทำไมมันตรงนั้น เติบ ด้านบนต้องมีของพิลึกแน่นอน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย no no พังงาดครับชีวิตอุ้ย เปิดซะเปิดกล่อง เปิดผมให้ดู เปิดให้ดูยังไงโอ้มีเพชรอยู่ครับแปะอาแปะ อาแปะอาแปะ อาแปะอุ้ยตบ อุ้ยลงไปพวกหลานชาย โอเคโอ้มีเพชร เพชรหมดยังอ่ะหมดแล้วเหรอ อ๋อหมดก็หมดอ่ะหมดก็หมด หมดแล้ว เส้นเคลียร์ รู้สึกว่าน่าจะขาดไปอันหนึ่งว่าอะไรเชียวจริงด้วย no หลังไม่อย่าค่อยเคลียร์กันแล้วกันนะฮะได้เกรด A นะ โอเคอ๋อไอเพชรที่ไม่อยู่จุดเริ่มต้นเอาชิบหายแล้ว โอเคไปชิ้นสองชิ้น ตัดโอ้ตอนนี้มีน้ำแข็งแล้ว ตอนนี้มีคนมีแมวกำลังดูอยู่นะฮะท่านสังเกตดีๆ โอเค น่ะเอาเฮ้ย เพชรอะ ยูโซเพน น้ำแข็งหล่อลื่นโว้ อุ้ยอีแมว ครับ เอาเฮ้ยหน้าแมวหน้าแมว บึ้มซะเลย ปุ๊บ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 น่ะ มานี่หน่อยอุ้ย มานี่หน่อยหลานชายมานี่หน่อยหลานชาย ไปละ เอาเฮ้ยลืมของไปเก็บแป๊บ อันไหนร้านชาย บ้านเลยร้านชาย ในสัมภาระเราก็มีประสบการณ์นะฮะทุย แล้วตรงนี้ยังไงวะ ตรงนี้จับได้ เงย เข้าแป๊บไหน ไปด้านบนอุ้ยโอ้โหแมวแมวหน้าแมว หน้าแมวทรงคุณค่าหน้าแมว หน้าแมวอุ้ยอุ้ยหน้าแมว double kill หน้าแมว หน้าแมวอุ้ยนี่แต่ ดวงเอง ไอ้ตรงนู้นมีไหมพรม ไหมพรม พรมทองพรมทองอยู่ต้องไปเก็บ พรมทองต้องไปเก็บโอ้โหไม่มาไปถึงนี่เลย ตรงนู้นยังมีเพชรอยู่อันหนึ่งจัดไปหลานชาย มั่ว โอเคกลับฐาน ซีนเคลียร์เรียบร้อยนะครับ2 3 4 5 6 7ดาวหน้า bonus time แม่ได้2เพชรครับ ทั้งหมด9กัน โอเค บายอ่ะ2 สิ้น3อันนี้หมายถึงอะไร W A หมายความว่าไง ฮะ ว้าวอ๋อมีก็แม่อยู่ อ่ะ ไปเลยก็ดี ไปไหนไปไม่ได้ อ๋อต้องล่างเรือมา แล้วเราก็เล่นอุ้ยเกมค้างเกมค้าง อุ้ยเล่นของเสียไม่ได้ตอนนี้มาเนี่ย มาเล่นของเสียววืบได้ด้วย โอเค งะ งะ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  โอเค โอเค กระดึบ ไม่หาปะหาจริงๆ ไปแล้ว ปั๊บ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 ปังปั๊มปั๊มปั๊มปั๊บปั๊บปั๊มอุ้ยกระโดดสิครับ โอเค โอเค อ่ะนั่นนั่นไม่ได้ลูกนั่นเลยลูก นั่นเลยลูกมันก็สุดแล้ว เอาเฮ้ยอะไร อ้าวเฮ้ยหมวก อ้าวแล้วหมวกมาแล้ว อุ้ยอุ้ย Thank you teacher ว้าวว้าว โอเค checkpoint กัน อืด อุ้ยต้องกดค้างไว้นี่หว่า ขึ้นไปล่ะใช่ โอ้ต้องกดถึง3ปุ่ม เอาไง ไอ้ที่นี่ electronic short จัดให้อุ้ยหมื่นหมื่น ไม้พรมเยี่ยม นี่นี่อุ้ยดู ขึ้นไป ขึ้นไป อุ้ย แล้วจะปีนยังไงนะ กด W อุ้ยมกของแร่ของแร่ห้ามบอกต้องบอกใคร เยี่ยมเรากลับบ้านไปด้วยนะฮะ ตรงนู้นมีเพชรอันหนึ่งนี่หว่า หมายความว่าไงวะ เดี๋ยวขอเช็คกัน อ๋อ นี่แน่เลย โอว่าแล้วเชียว น่า รันโซ ก็ฉันเนอะ ไปว้าวว้าว no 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 งี้ไม่ดีอ่ะอ้าว เฉยเก็บ น่า ไปยังรอได้นะ โอเค ต่อไปอีกหนึ่งเชนนะครับ1 2 3 3 3ขึ้นบวก4 5อ้าวกดเวลา no เดี๋ยวเขาไปเล่นหนังไหม บอกว่าปิดเทอมแล้ว โอเค ตอนที่จบแล้วนะครับ เราได้ออกเพชรมา34แล้วก็หมายพรม6ไป gift shop ดีกว่า gift shop ก็คือสามารถเอา อันนี้เรียกได้พรได้ ผมไม่เอาเว้ย อ๋อนี่ trading กันได้ครับผมคือสามารถ trading กันได้คือแลกเปลี่ยนกันได้ นะครับอย่างเช่นว่าเราจะแลกเปลี่ยนกับคนใดคนหนึ่งเนี่ยก็แลกกันได้นะฮะในนี้กด W นั่นเอง เอาไหมเอาไหมไม่ให้เอาไหม อ่ะจัดให้กับเจ้านี่หน่อย เอาไปพวก อะไรเนี่ยนะ กบ What the what the อะไร เราเล่นเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะเราก็จะจัดให้สี่เหลี่ยมซะหน่อย ช้าง หน้าฟันยาว อีกรูปหนึ่งครับ หน้าอะไรวะนะหน้า อะไรนะฮะเอาเว้ย กลับสิครับตอนนี้จนครับตอนนี้ยากจนแล้ว เดี๋ยวขอไปเช็คแบ็ก setup ก่อนครับ นี่ครับกบเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ากบมันจะเป็นยังไง หน้าโคตรอาจจะสักหน่อย สักหน่อยลูก ดูสิ อุ้ย What the
No, don't die.
สักหน่อยดิ1 2 3 4 5 6 7 8ทำไมไม่ระเบิด โอ้โห ตอนนี้นะครับก็ได้ สิ้นสุดไปแล้วนะฮะ2 chapter น่าให้2 act อีก ข้างบนเดี๋ยวค่อยไปต่อกัน chapter หน้านะครับผมรู้สึกว่าโอเคอยู่ เกมนี้ก็ถือว่าทำมาดีนะ good job นะครับผม เราจะมาทำการ โอ้โห เสียงตด <laughs> โอเคครับแล้วพบกันที่ครับอย่าลืมกดไลค์ของคลิปนี้ถ้า subscribe ของ Folksong Caster ติดตามกันที่เว็บ Facebook.com/Folksongcaster และเว็บ youtube.com/user/yofoxsongriload นะครับพักลามากันต่อนะครับใน chapter ใน act ที่ 3 นะครับ act นี้นะครับว่าจะเป็นยังไงกับ Battleblock Theater นะฮะกับกล่อง 4 กล่องนะฮะว่าจะเป็นยังไงตูบ เหมือนตด <laughs> เดี๋ยว ว่าพี่เลนยังไงไม่รู้เอาหน้าเดิมเนี่ยดีแล้ว โอเคหน้าเดิมเนี่ยโอเคมันสุดละ โอเคส่งท้าย โอเคครับเจอกันในchapter หน้าครับส่งท้ายด้วยกบ บ๊ายบายอุ้ย สวัสดีครับ เจอกันใน chapter หน้าครับ see you next time ปิ๊บปิ๊บไปเดินตามกบโอ้
Oh, what the fart?